บอยแบนด์
อ่ะ อ่ะนี่
ท่านี้ป้าเต้นไม่ได้
โอ้
เรียนแบบได้ไหมสีท่าเนี้ย
ทำได้เปล่าทำได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้อะตูดใหญ่มันหนักลูก รองเท้าปลาไม่มีไฟด้วยลูกเอ้ย
ท่านี้ทำได้เปล่า
ภูมิภูมิกำลังจะตายใหม่ดิเต้นไงวะ
เอาสอนหน่อยสอนหน่อยป้าไม่เคยเต้นอ่ะ
เต้นไงวะ เต้นไงวะ
กำลังแรปแรปอยู่
ลื่นนะเนี่ย
แรปอยู่
โอ้
ท่านี้ป้าก็ทำได้มันโค้ง
วาย
โอ้ย
โอ้โหเห็นกางเกงในว่ะบ็อกเซอร์ไม่ใช่กางเกงมันเป็นอย่างนี้
กำนันตายเต้นไงกำนันตายเต้นไง
จ้า
กางเกงมันเท่ว่ะ
กำนันตาย
เอาใหม่กังนำสไตล์กังนำกังนำ
เอาไงไงนะ
กังนำเร็วกังนำ
เต้นไงวะกำนันได้
กังนำสไตล์
บอกให้เต้นกำนันให้หน่อยกำนันในประเทศไทยประเทศไทยจะกำนัน
กำนัน เฮ้ยอ้อเครื่องอ้อเปิดได้เปล่า iPad อะ
แต่แต่ไม่เอามา
อะไร
สามีเอาไป
เปิดเพลงอะ
อ่ะกังกังน้ำไป
กังนำ
ไม่น่าจะมีเวลาเล่นเลย
เปิดกังนำนะกังนำ
ตึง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 
โอ้ย นึกว่าแม่แม่นึกว่าภูมิจะไปหมุนขึ้นวิทยุฟังกังนำ ไม่ไหวมั้งลูก